อันนี้ก็คือศาลา Otop นะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะขายเสื้อผ้านะคะผ้าไหมนะคะสินค้า Otop ค่ะ อยู่ตรงกลางนี่แหละค่ะ ด้านนู้นก็มีนะคะ ก็จะเป็นทางแยกนะคะ สินค้า Otop อันนี้พวกเอ็นน้ำน้ำยานวดนะคะ น้ำยานวดเอ่อน้ำยาเอ่อพวกนั้นอะพวกยาหม่องอะค่ะ อันนี้พวก อะไรนะวิสกี้หรือเปล่า ผลไม้อบแห้ง อันนี้ก็ สวยมากเลยนะขอเข้าไปชมหน่อย อุ้ย สวยค่ะคุณผู้ชม กระเป๋า มะขาม คุณผู้ชมคะเอ่อของเรานะคะ อี แปด นะคะต้องไปด้านนี้นะคะ นี่คือ อี สิบ นะคะ อี หนึ่งถึงสิบ นะคะเราก็ ค่ะ อันนี้ร้าน โอ้ ร้านเพชร พรีมาโก ร้านช็อกโกแลตค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าซื้อของในนี้นะคะ Duty Free Shop นะคะจะต้องใช้พาสปอร์ตนะคะในการซื้อนะคะถ้าไม่มีพาสปอร์ตพนักงานก็ไม่ขายให้นะคะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเอ่อของของไม่มีภาษีนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีก็ต้องใช้พาสปอร์ตยืนยันนะคะว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ผลไม้อบแห้งนะคะ เยอะมาก อันนี้ต้องใช้ ต้องใช้พาสปอร์ตซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พาสปอร์ตกับ boarding pass ค่ะ
อืม อ๋อ later many of them the one sitting page okay. อันนี้ร้านขายเครื่องหนัง มหานคร ยี่ห้อมหานคร นี่ E Center นะคะ ที่จะไปประตูขึ้นต้นด้วย E เชิญด้านนี้นะคะ E หนึ่งถึงสิบ